กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหนูอ้อมครับ
สวัสดีค่ะป๋า
ขอต้อนรับสู่รายการของเรา
วันวานยังหวานอยู่ค่ะ
ครับ ก็เอารูปในอดีตนะครับ มาได้โชว์กันตรงนี้นะฮะภูมิใจ
เขาก็ไม่อดีตเท่าไหร่นะ
รูปป๋า
อ๋อรูปป๋าในอดีตเหรอ จริงเหรอ
อ่า
บ้าไม่เชื่อหรอก เปิดหน้าดีกว่า
เอาใจสาวน้อยสาวใหญ่มันจะเปิดหน้าทำไมล่ะอืมยังเปิดไม่ได้
อ๋อยังเปิดไม่ได้
ยังไม่บอกเลยว่าเป็นใครนะฮะ เดี๋ยวจะเชิญสามหนุ่มเขาออกมา
ค่ะ
ให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเป็นรูปของใครกันบ้าง
อ๋อคือว่าเชิญตัวจริงมาแล้วให้มาดูจำละจำร่างตัวเองได้ไหม
ดูซิว่าใช่ไหมคนไหนเป็นใครอะไรอย่างนี้นะฮะ เชิญเลยแล้วกันนะครับทั้งสามคนนะครับออฟชนะพล
อ๋อโอเคค่ะ
มิกทองระยะ แล้วก็ซันพิชยดลครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยืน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 ธรรมดาก่อนยืนธรรมดาก่อนยืนธรรมดาก่อน ยืนธรรมดาก่อน เดี๋ยวนี้ไปฟิตหุ่นกันมาล่ำบักกันทุกคนเลยนะฮะ
ทุกคนเลยอ่ะ
ดูให้ทายก่อนว่าแต่ละคนนี้น่าจะเหมาะกับหุ่นไหนอันไหนเป็นใครของใคร
ใครเป็นใคร
เออเออให้ทายก่อนให้ทายอ่ะรูปรูปไหน
อ่าไหนเป็นใคร
เราเราใครยังไงดี
หนูหนูว่าใครหนูว่าว่าใคร
อันนี้เนี่ยไม่ใช่มิกแน่ เพราะว่าเป็นผิวสี
ดูลักษณะไม่น่าจะมิกใช่ไหม
เพราะว่ามิกน่าจะขาวเป็นฝรั่งนี่
เอ
ใช่ไหมคะ
อแต่ผมว่าไอ้รูปนี้เนี่ยผมว่าเนี่ยเนี่ย
เออเอาว่านั้นนะมิกมิก
อันนี้น่าจะเป็นมิกใช่ไหมเพราะว่าผมจำขนจักรแล้น้องเขาได้
จริงเหรอ
ยกนี้ยกนี้ ไม่เนี่ยเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ดกกว่านะ
ไม่ได้ โอ้ไม่ใช่แล้วอันนั้นดกกว่าเอาว่าอันนั้นน่าจะมิกแล้วอันเนี้ยเป็นซันไม่
ไอ้นี่ดกกว่านะ สั้นเหรอเออเออ
แล้วอันนั้นน่ะออฟ
อ่ะเดี๋ยวไปให้เขาไปยืนประจำที่ดีกว่าไหนอันไหนเป็นรูปของใครบ้างรูปรูปคุณรูปไหนรูปคุณรูปไหน
รูปผมอะ
อ่ารูปคุณ
ป๋าดูนี่เลยนี่นี่
เออเออใช่ใช่ใช่ ใช่เนี่ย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 เอามาดูนี่ใช่เปล่าไม่รู้นะ
ใช่
อ๋อ ใช่จริงด้วยใช่จริงด้วยใช่จริงด้วยอ๋อนี่รูปครับรูปนี้ถ่ายอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่
อันนี้ไปถ่าย Attitude ครับผม
Attitude
ครับผมเป็นหนังสือ Attitude ครับ
หนังสือ Attitude
โอ้ก้นงอนมากเลยนะเรา
โอ้เร็วๆนี่เองอะ
ไม่ ดูกล้ามดูกล้ามครับป๋า
เอากำก้นไง
โอ้โหไม่ได้เล่นนะ
นี่ นี่ กางเกงมันกางเกงกางเกง
ไม่ใช่เหรออ๋อขึ้นเองเหรอ
ขึ้นเอง
มันดึงลงไปเยอะเหมือนกันเนาะ
อืมเฮ้ยพัฒนานานไหมกว่าจะได้หุ่นนี้
ครับผม นี่คือเล่นแบบจริงจังที่จะไปถ่ายหนังสือสองเดือนครับเต็มๆครับ
โอ
โอ้ยสอง้เดือนเองป๋าได้ตั้งเท่านี้เนี่ยป๋า
โอ้โหป๋ากว่าจะเอาไขออกก่อนเนี่ยขั้นแรก ไอ้ช่วงเอาไขออกนี่ก็เป็นปีเลยนะป๋าว่านะ
ไม่เอาแล้วของป๋าเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่าน่ารัก
ผมไม่ได้หรอกป๋าสะสมมาสี่ห้าสิบปีแล้วกว่าจะได้ขนาดนี้
เออเรา เราอย่าไปเสียของ
จะไปเอาออกได้ไงล่ะโอ้อ้าวโอเค
ครับผม
โอเคนี่ของพี่ออฟนะ
ค่ะ
อ่าของของคุณคุณซันอันไหนของคุณ
ครับ อันนี้เนี่ย
อย่านั้นขาวอย่าอย่าอย่า
ไม่ใช่แน่เพราะว่าผมไม่มีขนที่หัวนมนะฮะ
มีข้อวิจารณ์เหรอโอ้
อันนี้อันนี้ครับอันนี้ครับ
อ๋อนี่อันนี้คุณซานใช่หรือเปล่า
ไหนดูดิดูดิ
อันนี้ครับ
ไม่เชื่อไหนดูซิ
ดูดิดูดิ
เอ
อ่า โอเคนะอันนี้เรื่องอะไรเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ผมยาว ดอกแก้วครับตอนนั้นละครเล่นถ่ายละครดอกแก้ว
ฮะอ๋อถ่ายจากในละครนะ
ขอนานยังคะ
ก็ประมาณปีที่แล้วครับ
ปีที่
อ๋
ดอกแก้วใช่ครับ
แล้ว
อแล้วมันไม่ฟิตไว้อย่างนี้น่ะไม่ฟิตไว้อย่างนี้น่ะ
ก็ไม่นาน
ถ่าย
ใช่
ไม่ได้เออ
ละครถ่ายละครเดี๋ยวไปฟิตแล้วครับเดี๋ยวกลับไปฟิต
เออก็ฟิตซ
เออต้องมีซิกแพคหน่อียเอาละเอาละ
ีฟิตซ
ครับ
มาถึงวันนี้นี่เขาถ่ายละคร
ฮะ
แล้วถ่ายหนังสือ
ฮะ
อันนี้คุณนะ
ครับ
อ่
ถ่ายอะไร
ผมไม่ละ
าดูอันนี้ โอ้โหรูปนี้หล่อมากไม่อยากจะบอก
หนังสืออะไรคะ
ครับเอ่อ
หนังสือไหมหนังสือหรืออะไรหรือว่าเป็นรูปวอล
อันนี้อันนี้ volume ครับ
อ๋อบอลลูม
ลุ่มอ๋อ
ถามหน่อยนะคะว่ากว่าจะได้หุ่นที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะคะแต่ละคน fit and firm กันยังไงบ้าง
ก็เข้าฟิตเนสแหละฮะของผมเนี่ยเล่นมา
อืม ลำบากใจเลยยืนด้วยกันเนี่ย
ของผมผมผมจะเล่นเรื่อยๆครับผมคือจะ
อืม ทุกวันเหรอทุกครั้ง
ไม่ไม่ทุกครั้งครับก็พักพักพักนี้ก็ช้าหน่อยแล้วครับ
ฟ้าตลกมาก
หืม
อาทิตย์ละครั้งเอ้ย
เฮ้ยอาทิตย์ละครั้งน้อยไปนะเขาบอกเออ
น้อยไปเพราะว่า พอละคร on แล้วมันไม่ค่อยมีเวลาไปเล่นครับใช่ครับก็
เหรออืมธรรมดาเนี่ยอาทิตย์ละกี่ครั้ง
ก็สามครั้งครับอย่างน้อย
อืมอืม
นะครับ
เออ
ของคุณล่ะตอนนี้ยัง fit and firm ไหม
ก็ฟิตบ้างครับแต่ถ่ายละครช่วงนี้ถ่ายละครออกอากาศอยู่ก็เลยแบบ
อ่าอ่า
ก็พยายามกลับไปฟิตอยู่
อ๋อก็ทำงานเกือบทุกวันก็เลย
อ่า
ใช่
ไม่มีเวลาด้วยนะคะ
แต่คนนั้นก็ต้องมีเหตุผลแน่เลยไปออกกำลังกายให้แข็งแรงเนี่ยใช่ไหม
คุณอ้อบ คุณอ้อบเพราะอะไร
ครับผมคืออยาก อยากโตขึ้นฮะ
ฮะ
เออ
คือเมื่อก่อนตั้งแต่เข้าวงการมาผอม
เออใช่
ตัวเล็ก
ตัว
ตอน
ตัวเล็ก
เล็กมาก
แรกเขาแบบแห้งๆเนาะ
ใช่
หายใจหายใจเข้าแล้วปอดฉีกไง
ผอมๆก็เขา
อืมคนนี้
ป่วยไงป่วย
ลืมไปได้ได้แล้วลืมไปได้แล้ว
โอ้ อ๋อ เอาเหรอ
ป่วย
ครับผมใช่ครับผม
นานแล้วอืม
อืม
อยากแบบเอ่อดูดูดีเหมือนพี่ๆเขาบ้างที่เขาเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ย
เออ
ล่ำ
ล่ำใช่
อ่า
อยากล่ำแบบเขาบ้าง
เออแต่เราต้อง
เออ
ใช่
ไม่ล่ำเยอะนะเพราะเราไม่ได้ร้อยเก้าสิบ
ครับผม คือการเล่นของผมเนี่ยคืออยากให้แบบหุ่นเหมือนนักมวยฮะ
โอ้
เออเลิศ
ใช่ครับผม
นักกีฬานักกีฬา
อย่างนั้นมันเหมือนแบบแข็งแรง
นักกีฬาใช่ครับ
แข็งแรง
จริงๆไงไม่ใช่แบบว่า
ใช่
แล้วไปออกออกกำลังเองไหมออกเองไหมหรือว่ายังไงหรือมีพีทีมีอะไรครูสอน
กล้ามใหญ่เกินไปอ่ะ
ไปออกเองครับผมคือหนึ่งไปไปต่อยมวยฮะต่อยมวยคือให้
โอ้ อ๋อ
อ๋อเอาจริงเอา
burn ออก
อ๋ออ๋ออ๋อ
จริง
เอ่อไขมัน
ฮะ
ค่ะ
อ่าออกแล้วก็แบบไปฟิตเนสคือไปเน้นพวกหน้าอกไหล่
โอ
ครับผมห้ลักๆเลยผมเน้นหน้าอกกับไหล่ครับ
เพราะว่าปอดฉีกมัน
อืม
ปอดฉีกคือมันจะ
หลายครั้งแล้วไง
ไม่ใช่ แต่เราต้องเน้นช่วงขาด้วยนะเดี๋ยวข้างบนใหญ่แล้วข้างล่างมันแหลมเรียวอ๋อแต่
คือขาผมเตะฟุตบอลอยู่แล้วครับ
อ่าเขาเล่นฟุตบอล
เตะฟุตบอลอยู่แล้ว
เออถ้า
อยู่แล้ว
ครับผม
เตะฟุตบอลก็สบาย
อ่ะนี่สามคนตอนนี้เป็นโตเป็นหนุ่มแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วหุ่นเป็นแบบนี้เดี๋ยวมีป่ายเป็นรูปตอนเด็กๆเซ็กเลย
โตเป็นหนุ่ม ค่ะ อ๋อเหรอเหรอ ไหน
เซ็กเลยโชว์โชว์เลยแหละแต่ละคนโชว์
จิ๋วหลิว
โชว์กุ๊กเกี้ยวกันดูเลยนี่นี่
เอากุ๊กเกี้ยวเลยเหรอว้าย
อันนี้ใครนี่ใคร นี่ใคร ใครเนี่ยผมดูไม่ออก
นี่ใครคุณเหรอ
คุณเหรอ
เอาแต่เรา
จริง
คุณอ๊อฟเหรอ
ออกน่ารักจังเลยุอ่ะ
เหรอค ณอ๊อฟเหรอ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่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 
แล้วแล้ว แล้วทำไมถึงไปนั่งถ่ายในโถส้วมอยู่บน
นั่งรอนั่งรอคุณแม่อาบน้ำให้อยู่มั้งตอนนั้น
อ๋อ
แล้วใครถ่ายคะ
เออ มังใช้คำว่ามังด้วย
แม่เอากล้องไปในห้องน้ำด้วยเหรอครับ
เออ
ไม่แต่ตอนเด็กๆมันก็น่ารักนะเห็นอย่างนี้ก็ถ่ายอยู่
เอ่อ
ครับผม
นะเออน่ารักอ่ะ
น่าจะเป็นคุณแม่ถ่ายนะครับ
เด็กคนนี้นะผมว่าเด็กคนต่อไปนะคือคือแบบว่าคือต้องโกนขนดกมากเด็กที่ขนดกมากคือต้องโกนขนแต่เด็กอะต้อง
ทำไมคะ หรอไหนดูซิ ไหนมาดู
โอ้โห นี่ของเขาโอเคตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
คนเขาแต่เด็กอะคนเขาแต่เด็ก
นี่เขาอายนะเขาอายนะ
คุ้มทำไมแล้ว
ป๋าเนี่ย
แล้วมือแล้วมือกลางมากเพราะว่ากลัวมีโกนบาด
เออ แต่แต่ว่าอยากหนุ่มไงอยากโตอยากมีหนวดงี้
อ่า
เออ
โถเอ็นดู
โอ้โห สองคนเนี่ยนะไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ แต่คนนี้
โอ้โหคนนี้
โอ้ยผมเนี่ย
แต่คนนี้คนเดียวแล้วค่ะซันค่ะ
สันพิชยดลนะโอ้โหอยากจะบอกว่าจุดสนใจเขาเนี่ยนะ
ใส่มาดูสิ
ดำมาก
อะไรวะอะไรวะรูปไหนครับเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ใครใครส่งรูปนี้ให้เนี่ย
กรุณาดูรูปนี้
โอ้โหนี่
ดำจริงๆเออจริงๆ
ชุ่มฉี่เลยอ่ะ
ใครส่งรูปนี้ให้ครับทีมงานถ่ายได้จังหวะดีมากเลยนะกำลังพุ่งเลย
พุ่งใส่กล้องอย่างรุนแรง
น่ารักอ่ะ
โอ้ไม่ไม่ทราบว่า ชีหรือสายยางรดน้ำต้นไม้
ฉี่ ฉี่
จบเลย
น่ารักจะตาย
ให้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
อ่ะอันนี้ของใครก็ถือกันไว้
เออถือไว้ถือไว้
อ่าเรื่องราวก็น่ารักกันดีดูรูปวัยเด็กกันไปนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราให้ทั้งสามคนมาประลองพละกำลังกันบ้าง
ครับ อืม
ว่าใครจะแข็งแรงกว่าใครแต่ว่าจะประลองอะไรต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
เอาเลย
ให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลองแต่อาจจะยังไม่พร้อมจะยอมรักใครจริงสักคน
ขอ